เอาแล้วนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Double S Striker นะครับผม วันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กับเกม Mobile Legends นะครับ กับโหมด Arcade นะฮะ ซึ่งเราก็มาอยู่กันในโหมด ล้างผลาญนะครับผม ในแมปของล้างผลาญนะฮะ ซึ่งก็จะเป็นการเก็บคริสตัลเรื่อยๆนะครับ ว่าใครได้เยอะสุด ถ้าทีมไหนได้เยอะสุดก็ จะเป็นฝ่ายชนะนะครับ ไปเราไปเริ่มกันเลย โอเคนะผมมาแล้วนะฮะ โอเค ตัวที่ใช้นะครับจะเป็น Beatrix หมดเลยนะครับผม แต่อาวุธเนี่ยก็จะได้แตกต่างกันไปนะฮะผมได้ลูกซองมาเมื่อกี้นะครับแบบการกดได้ เมื่อกี้นะฮะ แต่ก่อนนี้ผมชอบแต่ก่อนนี้มากกว่าที่ว่าใช้ตัวละคร <laughs> ตัวอะไรก็ได้มาตีกัน <laughs> สนุกดีนะ โอเค หมดนี้จะไม่มีการออกของนะครับผม แต่ก่อนนะมี ตอนนี้ไม่มี โอเค โอ้ <laughs> เกือบตายไม่นะ แต่มุมมองสูงมากอะ ไปอย่างไปอย่าง ไปอย่าง ไปอย่างไปอย่างเฮ้ยไม่ อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา เฮ้ย <laughs> แลกกัน โอเค โดดไป ไปเยี่ยง ไปเยี่ยง ไม่โดนเลยไปเยี่ยงเอ้ย เราขอโทษเพื่อน ไปเยี่ยงไปเยี่ยง ไปเยี่ยงเรียบร้อยนะฮะเฮ้ย โอเคทันนะครับผมไปดีกว่าวิ่งวิ่ง ว้า โอเคนะฮะยิ่งคริสตัลของเราเยอะเท่าไหร่นะครับผมเราจะยิ่งเดินช้าเนาะช้ามากนะฮะ ไปเยี่ยงไม่โดนไม่ การแจ้งเตือนขึ้นนะครับขออภัยเสียงเลยหายเนาะ ไปยังไปยังเอ้ย เฮ้ยไปยังเรียบร้อยนะฮะ เอ้ยดาบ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 เอ้ย จะรอดอยู่แล้วไม่ใช่จะรอดสิจะตายอยู่แล้วเมื่อกี้ โอเคนะฮะจะเห็นได้ว่าตัวละครเราเดินช้ามาก นะผม มาเรา พุ่งมา โอ้วืด ไปเยี่ยง ไปแล้วจ้ามาอยู่แล้วจ้า มาต้องได้ประมาณสัก10 เม็ดนะฮะ อย่าเข้ามาขอร้องแฮ่อ๋อ กดอีโมดไม่ได้นี่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า เอียง <laughs> โอ้ตายเลย ไม่น่าเพื่อน ทำดี โอเคนะฮะ15แล้วนะครับผม ดังนั้นแล้วก็ นะคอยคุ้มกันเพื่อน อย่างสุดซึ้ง ยิงไม่โดน เดี๋ยวเพื่อนรอเราแป๊บนึงนะ เฮ้ยจะเอียง <laughs> เรียบร้อย นะ น่าจะชนะแล้วครับผม โอเค easy โอ้ โอเค อีเป็นไง โอ้โห สุดยอดจริงๆแล้วเรามันต่อกันในตาหน้ากันดีกว่าครับผม โอเคนะฮะมาแล้ว ฝั่งตรงข้าม มีโอ้โหปืนไฟมีดาบแล้วก็ปืนกลนะครับผมฝั่งเรามีบูมแมลง sniper แล้วก็ลูกซองนะฮะ ก็คือ ใครที่อยากได้ MVP นะครับต้องเก็บคริสตัลให้ได้เยอะที่สุดนะฮะ ถึงจะได้ MVP นะคิวไม่เกี่ยว <laughs> หลุดแล้วเพื่อน เฮ้ย นายหลุดเหรอเพื่อน แล้วก็กระโดดเอา กระโดดไปเลย กระโดดแล้วยิงเลยยิงเลย เปี้ยง เปี้ยงมา ฮึดจ้าสเต็ปจู เปี้ยงเปี้ยงเอ้ยไม่ตาย โอเคเก็บก่อนนะฮะเก็บคริสตัล เอ้ย โอ้มานเต็มเลยโอ้ โอ้สไนแม่นมากท่าน แล้วก็พุ่งเข้ามาเปี้ยงแตก กวาดล้างเลยทุกท่าน ตอนนี้นะฮะคริสตัลอยู่ที่ผมเยอะที่สุดนะครับเฮ้ย เป็นไปได้ไงครับทุกคน เอา มาดิมาดิมาดิ มาดิกลัวอะไรอ่ะ โอเคเรารอ regen เลือดก่อนนะฮะ โอ้ยยิงไม่โดนด้วยตายละ อุ้ยไม่ <laughs> ห้าวเกิน เพื่อนนั่นอีกตัวหนึ่งเพื่อน <laughs> เพื่อนยิงวืดไม่นะ สวยแจม เพื่อนฆ่าเยอะได้เพื่อนฆ่าได้เยอะมากเลยอะฆ่า6แล้วอะ โอ้เกินมาก เราเก็บกัน เพื่อน เรามาแล้วอ้าว โอเคนะฮะอยู่ที่ตัวผม2นะครับผมอยู่ที่เพื่อนประมาณ5 6นะครับ เดี๋ยวนะ เรามาแล้วเรามาแล้ว เรามาแล้ว เฮ้ยอะไรกัน skill นี้มัน เอื้อ โอเคนะผมเหลืออีก4อัน นะจะ เสร็จแล้วเราก็จะชนะอีกรอบหนึ่ง โอ้ยแรงมากเลย sniper เราต้องเล่นบ้างแล้ว sniper น่ะ เฮ้ยจ้าเอายิงไม่โดน ระยะเผาขน เอ้ยเอ้า ไม่ตายอีกอะไรวะ เปี้ยงเอาเปี้ยงได้แล้ว นะครับเหลืออีก3อันนะเราก็จะชนะนี่ไง1 2 3เฮ้ยเจาะเปี้ยง <laughs> เปี้ยง เอา โอ้จบแล้ว โอเค นะ เก็บไปเรื่อยๆโอ้โหสไนแม่นมากเลยอะ เพื่อนเล่นสไนแม่นมากเลยเพื่อนสอนเรามั่งดิเจาะเปี้ยงเปี้ยงเรียบร้อยนะครับ1เปี้ยงเปี้ยงเรียบร้อยนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยไม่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  ไม่ ไม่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 เราจะไม่ยอมไม่ <laughs> โอ้ยึด3อันคนเดียวบ้าไปแล้ว วิ่งก่อนวิ่งก่อน ไม่อยู่แล้ว เพื่อนเยอะไปแล้วเพื่อน5 4เฮ้ย นี่ นี่นี่เอ้ยชนะ เอ้ย โอ้ MVP เลยอู้ ว้าว โอเคก็ สำหรับคลิปนี้นะฮะขอตัวลาไปก่อนใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe กันด้วยนะครับผม ก็ ใครที่อยากเล่นโหมดนี้นะครับเวลาเหลืออีก18วันนะได้อยู่นะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับบ๊ายบายครับ เจอกันเจอกัน
Yeah.